คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ๆค่ะ สวยงามมากๆ เริ่มต้นการทำเราไปพับกลีบแบบที่1ก่อนนะคะ หันใบเตยสีด้านนวลเข้าหาตัว ฝั่งแข็งชี้ลงด้านล่างเว้นความยาวของก้าน1นิ้วครึ่งและพับหักมุมไปทางด้านหลัง มุมด้านซ้ายพับไปขวาให้ได้เพียงครึ่ง มุมด้านบนพับลงมาทับด้านล่างแล้วหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา1รอบ ต่อไปค่ะ มุมฝั่งขวาบนพับไปฝั่งตรงข้าม แล้วหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา ทำแบบเดิมค่ะ พับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม หมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา เพื่อนๆก็พับเก็บมุมในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าปลายใบเตยจะเหลือความยาว 4 นิ้วหรือตามระยะที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ และเมื่อปลายใบเตยของเรานะคะ เหลือความยาวตามที่เราต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาดูวิธีการพับเก็บมุมค่ะ ให้เพื่อนๆหันตรงส่วนของมุมก้านเขาขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นพับหักมุมตรงส่วนนี้นะคะ เข้าไปหาฐานคอดอก พับหมุนวนไปให้ครบ2รอบ เสร็จแล้วบีบปลายใบเตยให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บด้านล่างได้เลยค่ะ ในส่วนของใบตองค่ะ หันสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางขวา หาจุดกึ่งกลาง พับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลางฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกัน นำกุหลาบใบเตยวางตรงกึ่งกลางจัดระยะลดต่ำตามความเหมาะสม ใบตองด้านขวา โค้งมาด้านในและยกมุมให้กว้างออกค่ะ ต่อไปมุมใบตองด้านซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ได้ระยะตามที่ต้องการแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็กด้านล่างได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้กลีบแบบที่1ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการประกอบกลีบแบบที่1กันเลยค่ะ เริ่มต้นการประกอบนะคะ เพื่อนๆปักมุมกลีบให้ได้ระยะตามที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ ในส่วนของการพับกลีบทุกๆแบบในคลิปนี้นะคะ ปาจะไม่เน้นจำนวนให้ว่าจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งาน แต่ว่าตามที่เห็นในคลิปนะคะ ในส่วนของความกว้างของฐานกระทงในคลิปนี้ปาเลือกใช้อยู่ที่ 5.5 นิ้ว หรือว่า 5 นิ้วครึ่งนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะ วนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเต็มรอบฐานนะคะ จัดมุมกลีบให้ได้เท่ากันวนไปค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กลีบชั้นที่1ในรูปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆ ต่อไปก็จะเป็นการพับกลีบแบบที่2 จะเป็นการทำแบบกลีบพลัด หันใบตองไปในทิศทางเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ มุมด้านซ้ายเว้นความยาวอยู่ที่1นิ้วครึ่ง แล้วเราก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เพื่อนๆจับตามแบบในคลิป และก็ยกมุมครั้งที่1 ต่อไปเว้นและยกมุมครั้งที่2 เว้นยกมุมครั้งที่3เว้นยกมุมครั้งที่4แบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ครบทั้ง6ชั้น หรือตามระยะที่ต้องการ จากนั้นนะคะ เราก็จะเย็บแม็กด้านล่าง และพลิกกลับไปด้านหลังค่ะ เย็บซ้ำอีกครั้งกันกลีบเคลื่อน จากนั้นก็ตัดเก็บมุมได้เลยค่ะ ก็จะได้กลีบพัดเล็กๆ น่ารักน่ารักในรูปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปดูวิธีการประกอบกลีบชั้นที่2กันเลย การประกอบกลีบชั้นที่2นะคะ เราก็จัดเรียงแบบนี้ละค่ะ แบบเดิมไปจนกว่าจะได้เต็มรอบฐาน เหมือนเดิมค่ะ จำนวนในการพับกลีบก็จะไม่เน้นให้นะคะ ว่าจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมเลยค่ะ นอกจากการทำกระทงแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ว เราก็ยังมีวิธีการร้อยมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน การพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับแบบดอกบานใหญ่ หรือการพับกุหลาบใบเตยในรูปทรงดอกกระเจียวก็มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ทางหน้าช่องเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะในส่วนของกลีบชั้นที่2แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นการประดับในส่วนของดอกไม้ธูปและเทียนเข้าไปตรงกึ่งกลาง ตามที่เห็นในคลิปนะคะ ดอกไม้ประดับปาจะใช้เป็นดอกกุหลาบใบเตยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะใช้แบบไหนก็ตามชอบนะคะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงแบบใหม่ๆสวยงามมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ